สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะคุณวิกเตอร์
วันนี้นะคะ พวกเราจะพามาสำรวจโครงการ Battery From Waste Energy ของพวกเราค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนมาเดินสำรวจทรัพยากรที่ใช้ภายในโครงการ Battery From Waste Energy ของพวกเราค่ะ
ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยกะลามะพร้าว ใบไม้ และกระดาษเหลือใช้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเดินสำรวจดูทรัพยากรที่ใช้ในโครงการกันเลยค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้โครงการของเราเนี่ยมันน่าสนใจดีคะ
ฉันว่าการทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะ
อืม ฉันว่าก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ย นอกจากจะสนุกแล้วยังได้ความรู้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมการ์ตูนแอนิเมชันกันเลยค่ะ
ช่วงนี้อากาศร้อนจัง เธอว่าไหม นั่นสิ แต่ที่อากาศเป็นแบบนี้เพราะในปัจจุบันมีการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ เผาขยะ การตัดไม้ทำลายป่า กระบวนการแปรรูปอุตสาหกรรม การใช้ยานพาหนะ จึงส่งผลทำให้เกิดภาวะโลกร้อนไง แล้วภาวะโลกร้อนเนี่ย นอกจากจะส่งผลให้โลกร้อนแล้ว ยังมีผลเสียอะไรอีกไหม มีสิ สัตว์สายพันธุ์ต่างๆ เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์มากขึ้น แผ่นน้ำแข็งละลาย ก๊าซมีเทนในบรรยากาศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันว่าถ้าเราไม่ช่วยกันปรับเปลี่ยนนิสัยวิธีการเป็นอยู่ อีกไม่นานมนุษย์คงต้องอยู่อย่างลำบากแน่ๆ เราควรเผาถ่านหินให้น้อยลง แล้วเราจะผลิตไฟฟ้าได้ยังไงล่ะ ถ้าหากไม่เผาถ่านหินมาเป็นเชื้อเพลิง มีสิ กระบวนการ RDF 5 หรือ Refill Revive Fill ไง เป็นกระบวนการที่นำขยะชีวภาพต่างๆ หรือขยะในชุมชน มาผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อแปลงสภาพให้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า ฉันอยากรู้จังว่าในละแวกชุมชนบางขุนเทียนของเราจะมีขยะประเภทไหนที่สามารถนำมาผ่านกระบวนการ RDF ได้บ้าง งั้นเราไปเดินสำรวจประเภทของขยะกันเถอะ ฉันว่าชุมชนของเรามีกากมะพร้าวกับใบไม้เยอะมาก ฉันว่ากระดาษด้วย เพราะว่ามีโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี อยู่ใกล้ชุมชนบางขุนเทียนของเราด้วย ฉันเห็นด้วยนะ ส่วนกากมะพร้าวเราก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ เพราะเกษตรกรแถวนี้ก็ไม่เผากากมะพร้าวทิ้ง ก็นำไปฝังดิน ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากกากมะพร้าวเลย ส่วนกระดาษก็นำมาจากกระดาษที่ใช้แล้วในโรงเรียนของเรา มีนักเรียนจำนวนมาก เพราะโรงเรียนเรากว้างขวางมาก ก็เลยมีจำนวนขยะและเศษกระดาษเยอะ กระดาษที่ใช้แล้วสองหน้าอีกหลายตัน เยี่ยมเลย ฉันอยากเข้าใจวิธีการ RDF อย่างง่ายๆจัง ตามฉันมาสิ ฉันมีวิธีให้เธอเข้าใจขั้นตอนการทำ RDF อย่างง่ายๆ และสนุกด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมขบวนการ RDF ถ้าหากผู้เล่นทำภารกิจสำเร็จ จะได้รับเงินรางวัลจำนวน 1 ล้านบาท กติกามีอยู่ว่าผู้เล่นจะต้องผ่านด่านทั้งหมด 5 ด่าน ซึ่งแต่ละด่านจะเป็นขบวนการ RDF เพื่อเปลี่ยนขยะชีวภาพให้เป็นพลังงานไฟฟ้า แต่ถ้าผู้เล่นทำภารกิจไม่สำเร็จ ผู้เล่นจะต้องไปฝึกงานที่โรงงานไฟฟ้า เพื่อเรียนรู้วิธีการ RDF เป็นเวลา 1 เดือน ด่านแรกผู้เล่นจะต้องแยกขยะแต่ละประเภทออกจากกัน ไม่ให้ขยะมาปนกัน
เรามาสำรวจประเภทขยะก่อนแล้วกัน ตอนนี้มีกากมะพร้าว กระดาษ ใบไม้ ขวดน้ำ และถุงขนม เริ่มแยกจากกากมะพร้าวก่อนละกัน เย้ ฉันแยกประเภทของขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เยี่ยมมาก ผู้เล่นผ่านด่านแรกแล้ว ได้รับค่าพลังงานชีวิตเพิ่ม ด่านที่ 2 เป็นด่านที่ผู้เล่นจะต้องนำขยะที่คัดแยกไว้ในด่านที่ 1 มาบดหรือตัด เริ่มด่านที่ 2 ได้
เสร็จเรียบร้อย ฉันผ่านด่านที่2แล้วหรือยัง
ยินดีด้วย ผู้เล่นได้ผ่านด่านที่ 2 เรียบร้อยแล้ว และได้รับพลังงานชีวิตเพิ่มขึ้นอีก ด่านต่อไปคือด่านที่ผู้เล่นจะต้องคัดแยกขยะส่วนที่เผาไหม้ไม่ได้ออก
ขยะที่เผาไหม้ไม่ได้ จะต้องเป็นขยะที่เปียกชื้น ขยะแห้งที่ไม่ติดไฟ เช่น โลหะ แก้ว เพราะฉะนั้นเราแค่นำขยะชื้นๆออกก็พอแล้ว เย้ เท่านี้ก็เรียบร้อย
ผู้เล่นผ่านด่าน 3 เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการนำขยะมาผ่านกระบวนการให้อยู่ในรูปของผงเล็กๆ ขั้นตอนนี้ผู้เล่นควรระมัดระวังด้วยนะ เก่งมาก ผู้เล่นผ่านด่าน 4 เรียบร้อย มาเกินครึ่งทางแล้ว ด่านต่อไปคือการนำขยะมาอัดแท่ง
เริ่มยากแล้วสินะ ในที่สุดก็ได้ก้อนพลังงานไฟฟ้าแล้วสินะ
ใช่แล้ว ก้อน RDF นี้สามารถใช้เผาแทนถ่านหินเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หรือส่งไปผลิตกระแสไฟฟ้าที่โรงงานผลิตไฟฟ้า โดยที่ขยะ 1 ตัน สามารถนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ 1 เมกะวัตต์
แล้วก้อน RDF ต้องนำไปทำอะไรต่อถึงจะได้ไฟฟ้าได้หรอคะ
เราต้องนำก้อนพลังงาน RDF ขนส่งไปที่โรงงานไฟฟ้า ส่วนขั้นตอนจะมีดังนี้ ผู้เล่นมองที่จอเลยครับ โรงงานไฟฟ้าของฉันเริ่มต้นที่ได้รับก้อนพลังงาน RDF ที่ขนส่งมาจากผู้ผลิต จากนั้นเชื้อเพลิง RDF ถูกนำเข้าเผาในโรงงานโดยควบคุมประสิทธิภาพการเผาไหม้ ความร้อนจากเชื้อเพลิง RDF นำไปต้มน้ำเพื่อให้ได้ไอน้ำไปปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้สามารถจำหน่ายและใช้หมุนเวียนภายในโรงงานไฟฟ้า เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย มีไฟฟ้าใช้งานแล้วครับ RDF เป็นกระบวนการเปลี่ยนขยะชีวภาพในชุมชน ให้อยู่ในรูปของก้อนพลังงานเชื้อเพลิง เพื่อใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า จะเห็นว่านอกจากจะได้พลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังได้ลดปริมาณขยะอย่างยั่งยืนอีกด้วย ในฐานะที่พวกเรามีส่วนร่วมในการใช้ไฟฟ้า ดังนั้นเราควรที่จะช่วยกันใช้พลังงานจากทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ด้วยหลัก 7R กันด้วยนะครับ
ค่ะหลังจากเราไปเดินหาวัสดุมาแล้วนะคะกะลาค่ะ เราจะนำไปเผาแบบไร้ออกซิเจนค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำมาบดเป็นผงให้ละเอียดค่ะ2ค่ะใบไม้ค่ะ เราจะนำไปเข้าเตาอบ แล้วนำไปบดให้ละเอียดเช่นกันค่ะ
ค่ะสำหรับกระดาษนะคะ เราจะนำกระดาษมาฉีกให้ละเอียด แล้วก็นำไปจุ่มน้ำให้มันเปื่อยยุ่ยค่ะ
ค่ะ เมื่อพวกเราได้ส่วนผสมที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูวิธีทำก้อนเชื้อเพลิง RDF กันเลย ขั้นตอนที่ 1 นำแป้งมันผสมกับน้ำต้มด้วยไฟอ่อนจนหนืด ขั้นตอนที่ 2 นำวัสดุที่เตรียมไว้คือ ถ่านกะลาบดละเอียด เศษใบไม้ และกระดาษ ผสมกับน้ำแป้งมัน และคนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 3 คลุกส่วนผสมทั้งหมดจนเป็นเนื้อเดียวกัน มีเนื้อสัมผัสคล้ายมูลไส้เดือน ขั้นตอนที่ 4 นำส่วนผสมไปเข้าเครื่องอัดแท่งจนออกมาเป็นก้อนเชื้อเพลิง จากนั้นนำแท่งเชื้อเพลิงที่ได้ไปอบหรือตากแห้ง เพียงเท่านี้เราก็จะได้ก้อนเชื้อเพลิง RDF แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเชื้อเพลิงที่ได้ไปสาธิตผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเครื่องสเตอร์ลิง ว้าว เห็นไหมว่าก้อนเชื้อเพลิงของเราสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จริง และกระแสไฟฟ้าที่ได้นั้นยังสามารถนำไปต่อกับแบตเตอรี่ เพื่อนำเก็บไว้ใช้ได้อีกด้วย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าโครงการของเราสร้างความตระหนักรู้ให้ชาวบ้านโดยรอบน่ะ
ฉันว่าพวกเราไปเดินสอบถามชาวบ้านในละแวกนี้ดีกว่า
ฉันว่าก็ดีเหมือนกันนะ
คุณอนุสรณ์เนี่ยมีความคิดเห็นแล้วก็อยากจะเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับโครงการของเราคะ
ควรขยายโครงการให้ใหญ่ขึ้น เพื่อนำไปสู่ชุมชนชนบท
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับโครงการ Battery From Waste Energy ค่ะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
มันเป็นโครงการที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นการลดขยะในชุมชน แล้วก็อยากจะให้ต่อยอดโครงการนี้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อมานะคะ เราไปดูผลการประเมินเปรียบเทียบก่อนและหลังดำเนินโครงการกันค่ะ ผู้ร่วมประเมินก่อนดำเนินโครงการทั้งหมด 846 คน หลังดำเนินโครงการทั้งหมด 1,097 คน พบว่าความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขยะเชื้อเพลิง RDF หลังดำเนินโครงการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การมีส่วนร่วมของนักเรียนและชุมชนก่อนทำโครงการอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนหลังการทำโครงการอยู่ในระดับมากที่สุด การรับรู้เกี่ยวกับโครงการก่อนทำโครงการอยู่ในระดับน้อย ส่วนหลังทำโครงการอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ
ค่ะ จัดทำศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนและชาวบ้านโดยรอบได้เข้ามาเรียนรู้และลงมือปฏิบัติ สร้างเชื้อเพลิงจากขยะจริงค่ะ
ค่ะและอย่างที่สองนะคะ พวกเราจะคิดสูตรส่วนผสมที่มาจากขยะในชุมชนนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
3 ค่ะ จัดทำแอนิเมชันเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของเชื้อเพลิงจากขยะค่ะ